ในครั้งอดีตกาลปฐมกัป เป็นยุคที่มนุษย์มีอายุขัยยาวนานพอๆกับเทวดา ยังมีมหานครแห่งหนึ่งที่มั่งคั่งและร่ำรวยที่สุด มหานครแห่งนี้ ปกครองโดยพระเจ้ามหาสมมุติราช หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์ลง ก็มีพระราชาขึ้นครองบัลลังก์สืบต่อกันมาตามลำดับ จนกระทั่งถึงพระราชาองค์หนึ่ง ผู้มีนามว่าพระเจ้ามันทาตุราช พระเจ้ามันทาตุราชนั้น ในครั้งภพชาติก่อนๆ ได้ทรงบำเพ็ญบุญเอาไว้มากมาย ดังนั้น เมื่อพระองค์ได้เกิดมาในตระกูลกษัตริย์แห่งนี้ พระองค์จึงมีทรัพย์มากมายมหาศาล ประกอบด้วยแก้วทั้งเจ็ดประการ และยังทรงมีอิทธิฤทธิ์สี่อีกด้วย บุญบารมีของพระเจ้ามันทาตุราชนั้นช่างมากมายนัก เมื่อพระองค์หงายพระหัตถ์ซ้ายแล้วงอขึ้นมานิดหน่อย จากนั้นก็ใช้พระหัตถ์ขวาตบลงบนหัตถ์ซ้ายเบาๆ ก็จะบังเกิดฝนตกลงมาสู่พื้นดิน ทว่านั่นไม่ใช่ฝนธรรมดา แต่เป็นฝนอัญมณีที่ตกลงมา จากพื้นดินสูงเทียมหัวเข่า เหล่าอาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ ต่างก็พากันมาเก็บเอาอัญมณีเหล่านี้ไป เรียกได้ว่าประชาชนของพระองค์นั้น มีชีวิตอย่างมีความสุข ปราศจากความทุกข์ใดๆทั้งสิ้น ด้วยความที่ในยุคนั้น มนุษย์มีอายุยาวนานนับอสงไขยปี พระราชามันทาตุราช จึงทรงใช้ชีวิตวัยเด็กเป็นเวลาถึง แปดหมื่น ปี ต่อมาก็ดำรงตนในฐานะอุปราชอีก แปดหมื่น ปี